สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก ซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นมาดูกันครับ ภาพรวมโดยทั่วไปชาวราศีพิจิก เดือนสิงหาคมนี้ ดูเหมือนว่าทุกๆอย่างมันจะมัดรวมมากองไว้ที่ท่านคนเดียวไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบใดๆ ทั้งเรื่องคน เรื่องงาน เรื่องเงิน มันเป็นภาระที่เข้ามาเป็นชุดๆ บวกๆกันเข้ามา เช่น เรื่องงานก็บวกเรื่องของคน เรื่องของคนก็บวกเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องผลประโยชน์ก็มาต่อรองเรื่องงาน บวกด้วยเรื่องเก่าผสมปนเปมากับเรื่องใหม่ หัวจะปวดง่างั้นเถอะ งานนี้ก็ต้องบอกว่าฝีมืออย่างเดียวถ้ามีเฮงๆด้วยก็ happy ending ด้านการงาน ท่านที่มีงานประจำก็ต้องใช้ทักษะขั้นสูงมาคลี่คลายปัญหาเรื่องงาน และที่สำคัญถ้าบวกเรื่องของคนเข้ามาต้องใช้พระเดชพระคุณไปพร้อมๆกัน ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ อันนี้ก็ต้องว่ากันถึงเหลี่ยมคมกันเลยทีเดียวสำหรับรับมือกับคู่ค้าคู่ขายทั้งรายใหม่และรายเก่าแต่เชื่อมือเถอะชาวราศีพิจิกเอาอยู่แน่นอน ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำถ้าไม่ไปจัดชุดใหญ่ในเรื่องค่าใช้จ่ายก็ถือว่าไม่เดือดร้อน ท่านเจ้าของกิจการงานอิสระรายรับช่วงนี้มาเป็นผลบวกมากกว่าเดือนที่แล้วมายินดีด้วย ยกเว้นว่าท่านจะไปลงทุนในรูปแบบความเสี่ยงสูงก็แล้วกัน ด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองก็รักกันเอาอกเอาใจกันดี จะมีแง่มีงอนกันบ้างก็เป็นเรื่องจิปาถะเช่นเรื่องลูกๆหรือแค่เป็นความคิดเห็นไม่ตรงกันบางเรื่องเท่านั้น เรื่องจิบจิตใจๆว่างั้นเถอะ คนโสดคนที่มีคารมคมคายวาทศิลป์ที่ดีจะมีคนเข้ามาชื่นชอบชื่นชมถ้าเป็นบุคคลสาธารณะก็ถือว่าช่วงนี้เรตติ้งดีมาก ด้านสุขภาพก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการทำงานแบบเลือดตกยางออกพอซิบๆส่วนที่ท่านเป็นสุภาพสตรีที่สูงวัยก็ควรไปตรวจสุขภาพประจำปีเกี่ยวกับมดลูกรังไข่ก็จะดีไม่น้อย ถือเสียว่าป้องกันดีกว่าแก้ไข คำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอาทิตย์ การงานจะมีเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์คิดไม่ถึงเช่นได้รับหน้าที่สำคัญแบบไม่น่าเชื่อหรือเจ้าของกิจการงานอิสระก็จะมีออเดอร์หรือลูกค้าที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นลูกค้าคนสำคัญของท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันจันทร์ จะมีการเดินทางทั้งใกล้และไกล เช่น การไปรับตำแหน่งใหม่ การย้ายบ้านหรือสำนักงานใหม่ ไปเรียนสถาบันแห่งใหม่อย่างนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันอังคาร ท่านที่คิดจะบุกเบิกงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้ถือว่าน่าลอง ให้ถือซะว่าเป็นการชิมลางหรือทดลองงานไปก่อนก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งทีเดียว ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพุธ อย่าเอาตัวตนของท่านไปผูกสัญญาหรือรับผิดชอบด้านนิติกรรมสัญญาใดๆ แม้ว่าจะเป็นคนสนิทญาติพี่น้อง ท่านอาจจะต้องรับผิดชอบไปอีกนาน ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพฤหัสบดี ระวังมิจฉาชีพทางออนไลน์ หรือพวกหน้าเนื้อใจเสือ ปากว่าตาขยิบ คนบาปในคราบนักบุญ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันศุกร์ ความรักมีหลายด้านหลายมุม ทั้งตัวเราและคนอื่น มันอยู่ที่ว่าใครจะเจนจัดมากกว่ากัน ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกที่เกิดวันเสาร์ ท่านใดที่คิดจะลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ท่านมีโอกาสดีๆเข้ามา ส่วนจะสำเร็จหรือไม่นั้นอยู่ที่วิสัยทัศน์ของแต่ละท่าน แต่ถือว่าช่วงเดือนนี้มีทางเลือกให้ท่านเยอะพอสมควร ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ